สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มีใครบ้างที่ยังลดหน้าท้องไม่ได้ ส่วนมากพุงหมาน้อยใช่ไหมคะทุกคน ท้องล่างใช่ไหมที่ยังลดไม่ได้ มาค่ะทุกคนทำง่ายๆ ท่ารวมลดหน้าท้องแบบยืนนะคะ ทุกคนน้องแบมจะมาแบ่งปันเนาะ เอาคร่าวๆนะคะ ทุกคนเนาะ มันมีหลายท่ามากๆ ซึ่งถ้าวันนี้บางคนก็อาจจะไม่สามารถทำท่านี้ บางคนอาจจะชอบท่านี้ ทุกคนสามารถเลือกท่าเอาไปทำให้มันง่ายๆ เริ่มต้นจากง่ายๆก่อน มันก็จะทำให้เราเนี่ยเกิดการฝึกฝนแล้วก็ทำต่อไปได้นะคะ ทุกคนเนาะ เลือกท่าง่ายๆในการเริ่มต้นสำหรับมือใหม่ ก็ลองเอาไปทำตามดูได้นะคะ ทุกคนไปค่ะ เพื่อผลลัพธ์ที่ดี ทุกคนอย่าลืมทานโปรตีนให้เพียงพอต่อวันด้วยนะคะ ไปท่าแรกนะคะ ทุกคน เกร็งหน้าท้องไว้ ทำทีละข้างนะคะ ทุกคน 10 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ท่าที่ 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ท่าที่ 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ท่าที่ 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ท่าที่ 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 สำหรับวันนี้มาแบ่งปัน 5 ท่าลดหน้าท้องนะคะ ทุกคนเลือกท่าใดท่าหนึ่งเอาไปทำดูก่อน หรือว่าจะทำทั้ง 5 ท่าไปเลยนะคะ ทุกคนเนาะก็ลองทำดูได้นะคะ เริ่มจากเซตละ 10 ครั้ง 20 ครั้ง แล้วก็เพิ่มจำนวนเซตขึ้นไป 1 เซต 2 เซต 3 เซต เอาเท่าที่เราไหวนะคะ ทุกคนสิ่งสำคัญก็คือการทานโปรตีน โปรตีนเพียงพอต่อวัน โปรตีนถึงหุ่นของเราก็เปลี่ยนไว ทุกคนลองเอาไปทำดูได้นะคะ